เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามารีวิวสกินใหม่ของน้องวิปนะครับชื่อว่า Snow Festival Whip จาก Valor Pass นั่นเองนะครับซึ่งรู้สึกว่าน่าจะอยู่แบบเขาเรียกว่ามันจะมีสกินหนึ่งที่แบบว่าไม่มีเอฟเฟกต์ใช่ป่ะแต่สกินเนี้ยมีนะครับผม นี่ดูเป็นต้นไม้คริสต์มาสโอ้โหอย่างน่ารักครับผม <laughs> ก็เล่นเซตนี้นะครับผมเป็นเซตที่มาตรฐานสุดแล้วสำหรับน้องวิปนะครับคือยังไงวิปก็ต้องเล่นเซตนี้แหละนะครับผมไม่งั้นก็จะไม่เก่งนะครับ มา แล้วก็พลังแฝงเป็นอาชิมี่นะครับพลังแฝงรวยเร็วนะครับผม เร็วมาบอกว่าเบาๆนะคะ ตัวจริงไหมพี่ เค เอฟ ซี นะพี่ด่ากูไก่อีก <laughs> เออไม่เป็นไรเราไม่ตอบเขาด่าเราไก่นะครับเป็น เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี กิดกิดแบบบุตร มาก็ เกมนี้ไม่มีใครมาช่วยฟาร์มเลยนะครับ ฟาร์มคนเดียวก็จะช้าหน่อยๆนะ เอ่อดูเหมือนว่าเกมนี้เนี่ยโลมมิ่งกับ carry เราจะอยู่เลนบนนะครับผม ไม่ได้อยู่เลนมังกร Sentinel นะครับ แบบนี้เนี่ยผมก็จะเอามังกร Sentinel ยากนะเพราะว่าคนน้อยกว่านะครับ แถมตัวเปิดไฟก็ไอ้แก๊กก็อยู่ด้านบนนะน่าจะไม่ได้นะครับ นี่นี่มาแล้วโอ้โหฝั่งตรงข้ามมากันโคตรเยอะอย่างนี้เราจะอะไรไปสู้เลยเพื่อนก็ปล่อยดิเพื่อน เนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ระเบิดท่าหนึ่งนี่ดูน่ารักดีนะมีแบบว่าเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งต้นคริสต์มาสนะครับ เฮ้ยไอเพน อะไรขนาดนี้เลยเหรอฮะ ไออะไรขนาดนี้โอ้โหมันสับเราอีกมาดิเอ็งจะเอาอะไรขนาดนี้ ตายไหม เออป้อมปืนตามไปเพื่อน เข้ามาลึกขนาดนั้นก็ต้องตายนะเพื่อนนะ เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับช่วงนี้ยังอ่อนแออยู่นะสำหรับน้องวิปนะครับผม นี่เห็นไหมระเบิดระเบิดกระดิ่ง ตอนนี้นี่เริ่มยิงเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีธนูฟาร์มแล้ว รู้สึกว่าชีวิตก็จะดีขึ้นหน่อยๆนะรองเท้าตีเร็วระเบิดล่วงหน้าโอ้โหไม่โดนว่ะแก๊กดึงมา เอ้ามัน flicker ไปโดนโซ่เอลสูยิงไม่โดนเอาอย่างนี้เออ นี่ ulti เห็นไหมเป็นจรวดจรวดว่าเขาเรียกว่าเหมือนกับประทัดประทัดคริสต์มาสอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเค ผมขอฟาร์มก่อนนะครับเพื่อนๆเราเริ่มฟาร์มเร็วขึ้นนะเริ่มเริ่มฟาร์มง่ายขึ้น ด้านล่างไหมฟอเรติโน นายโชว์การลำขั้นเทพให้เราดูหน่อยนะนาย ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่ารักเลยนะสำหรับวิป skin นี้นะครับ ดูแบบว่ามีแบบ เป็นหุ่นยนต์ต้นคริสต์มาสอะไรประมาณนี้นะแล้วก็มีเปลี่ยนสีด้วยนะครับเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะ skin นี้นะครับ นี่ยิงรัวๆเอาดิ มาดิครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟอเรนยังไงเราได้เท่านี้วะโอเค เอ้ยเพนมายังไง โอ้ตายว่ะเพนโคตรแรงเลยเพื่อน เฮ้ยมวยจะตายว่ะมวยตายแล้วซาต้า เรียบร้อยซาต้าผมอยู่ไม่ได้เหมือนกันโอ้เอา ระเบิดติดกำแพงไปหนึ่งทีโอเค เกือบตายเหมือนกันนั่นเรานะครับเพนแรงมากเลยนะแพทนี้ อาไปซอดากอนยิงคนเดียวอย่างเงาเงา มีใครจะมาช่วยเราไหมเพื่อน เดี๋ยวผมใกล้จะได้ดาบคลีแล้วนะครับผม บอกเลยหน้าลั่นแน่นอนดาบคลีมาแล้วมวยไซตามะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต่อไปจะออกเป็นสลิงสติงนะครับผม บอกเลยว่าถ้าได้สลิงสติงเนี่ย ปืนกลนี่ยิงอย่างเร็วนะครับบอกเลยยิงเร็วโคตรๆนะสำหรับวิปนะครับ เลนกลางไหมเพื่อน ลุยเลยไหมเพื่อนลุยเลยไหมเลนกลางเลยเพื่อนมา เราเริ่มมีของเรายังห้าวอยู่ โดนด้วยนะระเบิดมาเปล่าฟอร์เรน แก๊กดึงมา นายดึงใครคนนั้นเป็นศพแน่นอน เราเดินตามแก๊กดีกว่านะครับ แก๊กดึงมาสักคนได้เปล่าขอร้องแก๊กอย่าฆ่าคน ป้อมล่างก็ได้เพื่อนมาเฮ้ยเอลสุมันอยู่ในป้อมว่ะ จัดการมันเพื่อน เราว่าเราได้ป้อมล่างได้นะครับ ด้านบนน่าจะแตกฟรีนะสำหรับป้อมเรานะครับไม่มีใครไปกันเลย ป้อมล่างแหละผมอะ เขาก็ไม่กันล่างนะ แก๊กยังหาดึงไม่ได้นะครับงั้นเอานี่เลยเพื่อนมา Dark Slayer อืมเป็นไงเป็นการตีที่รวดเร็วโคตรๆนี่ขนาดมีสองบัฟ ตีเบาลงนะ แป๊บเดียวแหกนะครับผม โอ้โหแก๊กเราตายว่ะ ตรงกลางเพื่อน บูไหมบูไหมมีใครจะบูไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือม้ามันหลุดอยู่นะเมื่อกี้มันเดินล้ำอยู่นะเดินล้ำโอ้โหพิน โอ้โหโอ้โห ไม่ได้ว่ะเพื่อน เพนมันโคตรแรงเลยครับ คือแบบยืนไม่ไหวเลยถ้าโดนเพนสับสองรอบแม่ผมแหกว่ะ ระบอมช่วยไปเพื่อนไม่โดนอีก เดี๋ยวผมขอตีแดงก่อนดูดเลือดกลับมาก่อนเพื่อน โอเคได้เลือดมา ตรงกลางฟลอเรนติโน หาจังหวะก่อนครับมวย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 ไม่กลับด้วยนะมวยไม่กลับนะ มวยเอ็งไม่กลับใช่ไหมครับผมมาเดดอกไม่โดนอย่างนี้ก็เสร็จดีครับเรียบร้อย <laughs> เมื่อกี้มวยไม่ยอมกลับนะ เรียบร้อยเลยตอนนี้หกคิวแล้ว ตอนนี้นี่คือเราเราเก่งแล้วนะเพราะว่า ของอะไรคือ มันถึงเวลาของวิปแล้วนะครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะเป็น Bow of Slaughter นะครับบอกเลยถ้าได้ Bow of Slaughter ก็คือ ยิงคลิเกือบทุกนัดนะ เพราะว่าของที่ออกมาเนี่ยเป็นอัตราคลิหมดเลยนะครับผมทั้งดาบคลิสลิงสติงแล้วก็ Bow of Slaughter นะครับ เลี้ยว โอ้โห ผมกดผิดว่ะเพื่อนๆ <laughs> อยู่ๆมือลั่นไปล่างอันตีเฉยเลย แก๊กโอ้โหดึงสวยจัดเรียบร้อยบอกแล้วโอ้ยเพนอือ โอ้แม่งเพนโคตรแรงเลยว่ะ โอ้โห ดึงโดนโอ้ดึงไม่โดนนะ โอเคฟาร์มต่อไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมมี Bull of Slaughter เลยเห็นไหมคลิทุกนัดที่ยิงผมบอกเลย คลิทุกนัดดูดูการยิงของเรา คลิแบบว่าไม่มีอะไรมากั้นโอ้โหพันเจ็ด มาดิครับแป๊บเดียวตายตรงกลางบวกกันอีกแล้ว ยังไงผมกำลังไป มาดิครับผมเรียวมะมาดิครับมาดิครับโอ้โหเรียวมะมันโคตรอึดเลยว่ะเพี้ยน โอ้โห มาดิเออ แม่งเพลงโคตรแรงเลย legendary เรามีเราจะมี Bow of Slaughter เพื่อน สู้เปล่า มาดิเรียวมะ มาดิ เอ้ยหน้าหน้าสั่น <laughs> เมื่อกี้ตัวเราหน้าสั่นว่ะโอ้โหเสียดายว่ะเรียวมะ โอ้ ป้อมกลางมาตีป้อมก่อนเลยครับ เกมชนะที่ป้อมเพื่อน แก๊กถ้านายดึงโดนบอกเลยมีศพแน่นอน ดูสวยมาก โอ้โหเพนมาว่ะ เพนมา ตายไหม โอ้เพนรอดอีกอือสวยมากเพื่อนดึงสวยจัดจัดยิงรัวๆเรียบร้อยครับผมวางบอมไปหนึ่งที ผมว่าอันติของวิปเนี่ย มันหลบง่ายเกินนะเพื่อนๆเอาตรงๆไหม คือ มันง่ายเกินที่จะแบบว่าไม่โดนอันติของวิปอะ <laughs> อย่างน้อยควรจะมีสโลในวงอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้เอลสูสองเราแม่งพันเก้าเลยว่ะขอดูดเลือดก่อน ตอนนี้เก้าคิว ป้อมกลางมาเพื่อนมา เดี๋ยวผมตีป้อมให้มา เกมชนะที่ป้อมเพื่อน ตีป้อมก่อนเลยโอเค ได้ป้อมมาแล้วนะครับ แต่เพื่อนเราตายหมดแล้วนะ ต้องถอยก่อนนะครับผม อย่าเอาคลิป ไปลงนะพี่ผมอายเขา เดี๋ยว ฟลอเรนติโน่ฝั่งเราคืออายที่แบบว่ายังไง ตายเยอะใช่ไหม <laughs> มาตอนนี้ ผมบอกเลย หน้าไหนใครก็ได้ แก๊กดึงมามีศพแน่นอน มาเดเรียวมะสู้เปล่าโอ้โหผมยิงเรียวมะไม่ค่อยจะเข้าว่ะฟอเรนเดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะมันเยอะเพนโอ้โห มาดิครับเพน ผมจะแหกเหมือนกันมาเดเรามีดูดเลือดนะ ตีนี่ก่อนเรามีดูดเลือดมาเดกดดูดเลือดแล้ว ขอดูดเลือดหน่อยเพื่อนเรียวมะระเบิดโดนไปด้วยมาดิยิงรัวๆแบบไม่มีอะไรมากั้นเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมเอาป้อมบนป้อมกลางได้นะจบได้นะเนี่ย พอเลยเอาป้อมบนให้หน่อยเพื่อนเดี๋ยวเราจบให้มาแต่เอลสูเขาจะเกิดแล้วนะครับ อืมน่าจะจบไม่ได้นะครับ น่าจะได้แค่ป้อม ฟลอเรนติโนมันลำใส่ว่ะ เรียบร้อยครับผมตอนนี้เงินผม สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะออกดาบแดงนะ เดี๋ยวรอดูก่อนเฮ้ยเฮ้ยเพนเพนเพน มาดิ เราวางบอมไปหนึ่งที รู้สึกว่า ulti ของวิปเนี่ยเอาไว้เคลียร์ creep <laughs> เอาไว้ทำ damage จริงๆนี่ทำยากนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลียวมะมาดิครับผมมาดิครับอืมเรียบร้อย เพนมาโอ้โห โอ้โหเพนโคตรแรงเลยครับ แรงแบบ แรงแบบแรงอลังการมาก โอ้โห เราว่าเราแรงนะเพนแรงแรงกว่าเราอีกนะครับดาบแดงมาเลยเพื่อนมา เอาให้ถึงที่สุดไปเลย God Slayer เอาไม่ได้เพื่อนเราคนเดียว ต้องรอทีม อืมเพนหนีไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมว่าต้องรอทีมนะครับเพราะว่า เราโซโล่ กับเอลสูอย่างเงี้ยเอาเอาไม่ได้นะ แพ็กมาแล้วมาเร็ว ช่วยเราหน่อยช่วยแทงให้เราหน่อย มันรู้แล้วนะว่าเราตี God Slayer ซาต้าเรายังไม่เกิด ฟอร์เรนก็เราก็ยังไม่เกิด วัดดวงไปเลยเพื่อนมาเพนมาวะ มาดิครับผมเรียบร้อยแตกเพนมาเพื่อน เพน โอ้โหมีตัวแข็งโอ้โหมวยชกเพนตายมาเลยครับคลั่งแล้ววิบมาเลยครับกดดูดเลือดแล้วมาดิสู้สู้ดิครับเอลสุมันมาวะ ผมมีเคียวมีเคียวโอเคเอลสุสองเราไม่โดนแก๊กโอ้โหยังไม่ดูสวยจัดมายิงรัวๆ เอลสุ สองพันไปดีเอลสุมาดิครับผมจังหวะนี้วิบคลั่งเรียบร้อยครับผมโอ้โห เรียบร้อยหมดตี้ครับ สิบห้า kill ตายศูนย์ สิบ assist น้องวิปต้นคริสต์มาส <laughs> ก็เอาจริงวิปนี่ก็ ถือว่าถ้าสมมุติว่า patch นี้เก่งมากไหมสำหรับผมก็มองว่าไม่ได้เก่งมากนะครับ คือใน rank เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นทอนเป็นเอลสุเป็นไฮยาเตะนะครับผม มาเดฟลอเรนติโน เรียบร้อยครับผม จบบ้าน โอเค ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าเกมนี้น่าจะทำ damage ไปเยอะอยู่นะเพราะว่าเรายิงรัวมากเลยนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าทำไปเท่าไหร่เนาะ ต้นคริสต์มาสน้องวิปนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage <laughs> ก็อย่างว่าแหละครับ มันติด crit ทุกนัดเลยนะติด crit แรงมากนะครับผมสำหรับน้องวิปนะครับยิงรัวยิงเร็วด้วย ทำ damage ก็เลยทำเยอะนะครับผม ทำไปแสนแปดนะครับ ถือว่าเยอะมากๆอยู่นะสำหรับน้องวิปนะครับอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ